จะเยอะขนาดนี้คุณจะเอาเท่าไหร่คะ โอ้โห ดู ทุกคน โอ้โห จะเยอะขนาดนี้เนี่ย ดูตรงพื้นนี่ตรงนี้ไม่มีขอนมันก็เกิดค่ะ โอ้โห ตรงนี้ ตรงนี้ดอกใหญ่เวอร์ว่ะโอ้ฟังเสียงทุกคนฟังเสียงอะ มา นี่แหละขอนสนของจริง <laughs> ก็นี่ต้นสนนะคะสนคริสต์มาสแล้วอันนี้ก็เห็ดขอนสนนะคะ
สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะกับทองเอกไทยเดนมาร์กค่ะ วันนี้คุณแม่ทองเอกมีเวลาว่างค่ะ ก็เลยว่าจะพาทุกคนไป เก็บเห็ดค่ะ เข้าป่าอีกแล้วนะคะ วันนี้ เข้าป่ามาก็เจอแต่เห็ดพิษค่ะทุกคนยังไม่เจอเห็ดกินนะคะ ก็เลยเก็บภาพบรรยากาศเหล่านี้นะคะ มาให้ทุกคนดูนะคะ ก็เอาซะว่านะคะ เหมือนได้มาเก็บด้วยกันนะคะ ทุกคนถึงแม้ไม่ได้มาด้วยตัวเองก็เหมือนได้มาจริงๆนะคะ เก็บภาพมาฝากทุกคนแล้วกันนะคะ แล้วก็ไปเก็บเห็ดกันเลยจ้า
มาค่ะทุกคนเก็บเห็ดกันอีกแล้วจ้า คุณแม่ทองเอกขยันมากเลยนะคะ มาเก็บเห็ดอีกแล้ว นี่ นะคะเห็ด เกาลัดหรือว่าเห็ดผึ้งครามเห็ดผึ้งครามอีสานบ้านเรานี่ละจ้า นี่ไงดอกหนึ่งดอกเล็กๆอยู่ เอ้ยอ้าว ขาดไปละ นี่ต้องตัดขานะคะ ปึ๊บ ดอกแข็งๆมากเลยเพราะว่า อากาศเริ่มหนาวแล้วค่ะไปต่อค่ะทุกคนไป ดอกเล็กๆกระจุ๋มกระจิ๋มมากค่ะ แต่แข็งมากนะคะดอกแข็งๆ ตรงนี้ดอกบักเอ็กเลยอยู่กัน ดูกันเป็นแฝดค่ะทุกคนดูขา โอ้ยขาพระเจ้า มัน ใหญ่กว่ามือแม่ทองเอกอีกนะคะ โอ้ย ใหญ่เกิน ดูขา อ้วนอ้วนอบอ้วนมากเลยทุกคน อย่างใหญ่เลยคู่แฝดด้วย ต้องดูดีๆนะคะว่ามันอยู่ใต้หญ้าค่ะทุกคนดู นะมีแต่ดอกสวยๆนะ โอ้ เนี่ยค่ะ ดูซิตรงนี้อ่ะได้อยู่ได้อยู่ค่ะ อ่ะนี่ อ่าดอกอย่างใหญ่เลย นี่อีกดอกหนึ่ง อ่ะดูสิ เจอได้อยู่ โอ้ยทุกคนเรามันเจอเห็ดขอนสนค่ะป้าอีพ่ออีแม่อีพ่ออีแม่ ทุกคนเก็บเก็บเก็บแล้วไม่ใช่ตรงนี้แค่ตรงนี้นะคะไม่ใช่แค่ตรงนี้นะทุกคนจะพาไปดู นู่น โอ้โห ดูอ้าว ดูจัดจะเต็มเต็มเห็ดขอนสนนะคะ ดูทุกคนมันเต็มไปหมดเลยมันไม่มีขอนมันก็เกิด ตะมุตะมิก็มีบานแล้วโรยแล้วก็มี ดูทุกคนทุกคนตรงนู้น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 ตรงนู้นนะตรงนู้นนะใช่หมดเลย โอ้โห อะไรจะเยอะขนาดนี้คุณจะเอาเท่าไหร่คะ โอ้โห ดู ทุกคน เอาโห อะไรจะเยอะขนาดนี้เนี่ย ดูตรงพื้นนี่ตรงนี้ไม่มีขอนมันก็เกิดค่ะ โอ้พระเจ้าตรงนู้นอีกนู้นนู้นนู้นขอนนู้น นะทุกคนดูดู โอ้โห นี่เธอ โอ้โห ทำไมมันซ้อนกันเยอะขนาดนี้เนี่ย ตอนแรกเห็นอยู่ตรงนู้นค่ะตอนแรกเห็นดูดูตอนนั้นนิดเดียวเออคงคงเป็นเห็ดขอนสนแล้วพอเงยหน้าขึ้นมานะทุกคนโอ้พระเจ้า ร้องเลย โอ้ยทุกคนมา เดี๋ยวต้องต้องเลือกต้องเลือกเลือกเอาค่ะว่าจะเอาดอก ดอกดอกอ่อนๆนะคะต้องเอาดอกอ่อนๆเต็มพื้นไปหมดเลยอุ้ยเต็มขอนไปหมด โอ้ย เอาถังมาเล็กนิดเดียวทำไงดี <laughs> กำลังยืนงงในดงในดงเห็ดนะคะทุกคนไม่รู้จะเอายังไงดีกับกับถังนะคะ ตัดสินใจไม่ถูกว่ามาเก็บเห็ดผึ้งแล้วมาเจอเห็ดขอนอย่างเงี้ย ดูทุกคนคุณแม่เดินคุณแม่เดินมาเรื่อยๆนะ แล้วแบบ มันก็กระจายไปหมดนะ เต็มบริเวณไปหมดเลยดูขอนนู้นเอามาดูดูให้สะใจ <laughs> ดูให้สะใจไปเลยดูขอนนี้ โอ้โห อันนี้จะเริ่มไม้และบานแบบเต็มที่ ดูโอ้โห ใครจะไปกินไหวเนี่ยโอ้ ดู เยอะเกิน นะเดินมาเรื่อยๆก็เจอเรื่อยๆเต็มขอนไปหมดเลยค่ะ ดูไม่ขอนก็เกิดนะอยู่กับโคนต้นสนนี่แหละค่ะเอานะดูกันชัดๆนะโอ้ พระเจ้าจะเริ่มจากตรงไหนดีคะทุกคน <laughs> เริ่มจากตรงที่มันเอาดอกอ่อนๆก่อนเนอะ อืมกลิ่นเหมือนเห็ดกระด้างอ่ะทุกคนเหมือนเห็ดลม นะหอมหอม นะโอ้ยเก็บมันเมื่อวางอลังการนะโอ้ย นะ โอ้โหตรงนี้ ตรงนี้ดอกใหญ่เวอร์ว่ะโอ้ ฟังเสียงทุกคนฟังเสียงอะ ให้ฟังเสียงดูขา หลังจากที่ตั้งสติได้นะคะทุกคน ตั้งสติแบบ ออกมาจากการกรีดนะคะ แล้วก็ออกมาจากการสำรวจแล้วก็เก็บค่ะเราจะเก็บแต่ดอกที่มันอ่อนๆนะทุกคนอันนี้คือ เนี่ยเนี่ย แบบนี้นะคะ อืมอ้าว เอออาจจะเอาแต่ดอกตุ่มๆอันนี้บานเริ่มบานแล้วเอาไว้นี้เอาไว้ตรงนี้เออเราเราเลือกได้นะคะเราไปเลือกก่อน นะขอเลือกก่อนอันไหนไม่สวยไม่เอานะ นะ เดี๋ยวเดี๋ยวไปเลือกก่อน คือแบบเดินสวยๆเลือกเห็ดนะคะทุกคนเดินแบบ ชิลมากเก็บแบบ โอ้ยเธอเอ้ย อะไรจะแบบว่าชิลขนาดนี้ <laughs> อะไรอย่างเงี้ยค่ะคืออารมณ์มันเป็นแบบนี้นะคะ ดูเอา นะ แต่คือมันเยอะแล้วเราก็ไม่รู้ว่ามันจะเก็บตรงไหนก่อนนะคะ โอ้ยตายแล้ว นะเอาดูดึงขึ้นมา โอ้ย เอาไปเก็บเอาแต่ดอกอ่อนๆค่ะทุกคน สวยเลือกได้เอานะ สวยสวยนะ เห็ดนะสวยคุณแม่ไม่สวยนะคะ <laughs> เห็ดนะสวยเอาเอาเอาดูเอ้ย บางทีมันสวยสวยจนไม่อยากเก็บค่ะทุกคนสวยจนแบบอยากให้มันอยู่กับ กับธรรมชาตินะคะ นะ เราก็เก็บไปพอ พอกินนะคะไม่ ไม่ได้เก็บไปแบบว่าให้มัน เอาไปจนหมดนะคะเหลือเดี๋ยวมันจะไม่เกิดปีต่อไปนะคะ นะ เก็บกองไว้ก่อนค่ะแล้วก็ตัดขาทีหลัง เอานะแสงสวย ก็ชมภาพบรรยากาศสวยๆไปก่อนนะคะทุกคน นะ เอามาฝากทุกคนอยากให้มาด้วยกัน อืมอันนี้อ่อนๆนะอ่อนๆ ตอนนี้ก็สวยมากเลยนะ แบบ คือถ้ามาเมื่อวานนะคะทุกคน คุณแม่ ถ้ามาเมื่อวานนี้มันจะสวยมากเลยอะ เสียดายไม่ได้มาเมื่อวาน ดูอ่ะ อ่ะเก็บไป เพราะมันอ่อนอยู่นะตรงเนี้ย นะโอ้ย เสียงเสียงทุกคนอ่ะเก็บ ดูเป็นปุ้มเป็นพวง <laughs> ล้นมือ ดูค่ะทุกคนเก็บกองไว้ ถังก็จะเต็มแล้วนะคะก็ไม่รู้ว่าจะไปยังไงอะคะเนี่ยมันเต็มแล้วมันล้นแล้วนะคะเนี่ย คุณแม่เอ้ยตัดใจแล้วล่ะ เอาถังมาถังเล็กมาอีกแล้ววันนี้อุตส่าห์เอาถังใหญ่ขึ้นมานะคะวันนี้ แต่ก็ยังเล็กอยู่นะคะถ้าเทียบกับปริมาณเห็ดนะคะ นี่ว่าจะตัดขาค่ะทุกคนมาขอตัดขาก่อนนะคะตัดขาเห็ดก่อนค่ะตัดขาเห็ดกัน ทำยังไงเนี่ย <laughs> อย่างเยอะ เอาไปยังไง อ่ะ ดูเป็นปุ้มเป็นพวงนะคะเป็นก้อนเลย เอาดีไหมเนี่ย เก็บมากองไว้แล้วก็จะเอาดีไหมเนี่ย มันเต็มแล้วว่ะ เดี๋ยวขอเอาเอาดอก เอาดอกเล็กๆก่อนนะคะ เอาตัวตะมุตะมิก่อน นะ ทุกคน <laughs> โอ้โห ดูค่ะ เต็มถังแล้วค่ะทุกคน ไปยังไงอ่ะ ไปไงต่อ เออ เอาเก็บเห็ดเล่นน่ะทุกคนมันมันมากเลยอ่ะ ทำไงอ่ะไปเจออีกก็เอาออกอย่างนี้เหรอ <laughs> เก็บเทตะกร้าทิ้งแล้วก็เอาใส่ใหม่อย่างนี้เหรอ <laughs> เอาอย่างนี้เหรอแล้วก็ เก็บมาใส่ใหม่อีกทีนึงเออ มันล้นแล้วล่ะ ทุกคน นะ อุ้ย อันนี้ทำไมกระจุ่มกระจิ๋มอย่างนี้นะ น่ารักจุ่มจิ๋มใช่ สรุปแล้วไอ้พวกนี้นะคะก็ไม่ได้เอานะคะทุกคนก็ให้เขาอยู่กับ ป่าให้เขาเป็น นางงามประดับป่าไปนะคะนู่นละค่ะก็ไม่ได้เอานะคะไม่ได้เก็บ นะ ให้เขาอยู่แบบนี้นะคะอยู่กับธรรมชาติเกิดปีต่อไปเกิดเยอะๆเนอะ นะตะมูตะมี <laughs> ไปต่อไปต่อไม่ได้ต้องหยุดอีก นะ ก็จะเลือกเก็บแค่แค่แบบนี้นะคะที่เก็บมาวันนี้นะ เนี่ยอย่างนี้นะคะ เลือกเอาเลยจ้า อ่ะไปเจอ เห็ดเกาลัดนั่งอยู่ตรงนี้ อ่ะ อุ๊ยขา ขาใหญ่ๆเธอมา ตัดใจหันหลังให้เห็ดค่ะทุกคน ตัดใจหันหลังให้นะคะเพราะว่าเราเอาไปไม่ได้ <laughs> ไม่มีปัญญาจะเอาไปนะคะแล้วก็เห็ดมันก็บานเยอะด้วยนะคะแล้วก็อยากให้เขาอยู่กับป่านะคะตัดใจหันหลังให้ป่าแล้วก็ไปต่อค่ะ เดินต่อมาก็ เจอเห็ด เกาลัดก็เก็บค่ะ นี่ค่ะดอกนึง สวยๆเลย ดอกนึง เอา พูดมาซะยาวนะคะทุกคนลืมกด record ค่ะ ตายแล้วคุณแม่เบลอนะคะ ดูทุกคนเอามาถึงมาถึงตรงนี้จนจนได้ มา นี่แหละขอนสนของจริง <laughs> ก็นี่ต้นสนนะคะสนคริสต์มาสแล้วอันนี้ก็เห็ดขอนสนนะคะ โอ้ยอลังการงานสร้าง ใครจะไปกินหวาดกินไหวคะเนี่ย อืมมาชมความงามนะคะทุกคนพามาชมความงามอย่างเดียว ทุกคนเห็นตัวนั้นไหมคะเหมือนเป็นตัวกล่องๆเป็นบ้านนะเล็กๆไม้นะคะ ก็อันนั้นไว้ซุ่มซุ่มล่ากวางนะคะ เอาไว้แบบ เขาก็จะ มาล่ากวางแล้วก็เข้าไป แบบเหมือนกับ อะไรล่ะ ซ่อนตัวเองนะคะจากกวางก็นั่นแหละค่ะตรงเขาเอาไว้ล่ากวาง แต่ว่าเรามาล่าเห็ดค่ะทุกคนดู นะ โอ้ยไม่ล่ามันก็เห็นนะ <laughs> ไม่ล่ามันก็เจอ จะทำยังไงนะไอเห็ดขอนสนนะทำไมมันเยอะอย่างนี้นะ โอ้ยตายละ อ่ะดูทุกคนอ่ะไป แกลนกล้องมา อืมถ้ามาเมื่อวานเนาะหรือวันก่อนนะคะมันก็จะเป็นแบบตูมสวยๆนะ วันนี้มันบานหันมาดูอีกทีตรงนี้ <laughs> อลังการเลยนะทุกคนโอ้แฮะ สุดยอด วีนกูลืมกดอีกอะ ตรงนี้ตุ่มใหญ่ใหญ่มากๆเลย นี่ เดี๋ยวตะกร้ายังไม่ล้น <laughs> ตะกร้ายังไม่ล้นดี เดี๋ยวเก็บตรงนี้ก่อน ส่วนสีส้มๆสวยๆแบบนี้ก็ สวยประหารนะคะทุกคนอย่าเก็บไปเนาะ อันนี้เห็ดพิษนะคะ เอาละค่ะทุกคน วันนี้คุณแม่ทองเอกก็ว่าจะพอแค่นี้แล้วค่ะ ว่าจะกลับบ้านนะคะ เพราะว่าเห็ดก็ล้นตะกร้าล้นล้นถังแล้วนะคะ ไม่มีที่ไปแล้วค่ะ ไม่มีที่ไปแล้วก็ว่าจะกลับบ้านแล้วนะคะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามมาโดยตลอดเลยนะคะ ที่ให้กำลังใจมาโดยตลอดนะคะ ขอบคุณจากใจจริงๆนะคะ แล้วก็หวังว่าเราจะได้เจอกันในคลิปต่อๆไปนะคะ มีอะไรก็คอมเมนต์มานะคะ เอาไว้เจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ